สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของ Chet Baker นะครับ Chet Baker เกิดในปี 1929 ถึง 1988 เกิดในเมืองโอคลาโฮมาตอนกลางของประเทศอเมริกานะครับ เมืองโอคลาโฮมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่อะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้มีความนิยมในด้านดนตรีแจ๊สสักเท่าไหร่ แต่ในโอคลาโฮมาเนี่ยก็ยังจะมีวง Territory Band อยู่มากมายนะครับ Chet Baker นะครับเป็นมือทรัมเป็ต แล้วก็เป็นนักร้องด้วย และมีความสนใจในเรื่องเสียงที่ cool ๆเย็นๆ สไตล์การร้องและการเล่นของเขาก็จะออกมาในลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ร้องเพียงอย่างเดียวนะครับ เขายังสามารถ scat ไปได้ด้วย ซึ่งถ้าเรามองดูนักดนตรีสมัยก่อนแล้วก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับหลุยส์อาร์มสตรองนะครับ ส่วนเรื่องการเล่นทรัมเป็ตของเขาก็จะออกมาคล้ายๆกับไมล์เดวิสเลยครับ ถ้าเราจะพูดว่าเอาหลุยส์อาร์มสตรองกับไมล์เดวิสมารวมกัน แล้วออกมาเป็น Chet Baker นะครับ ก็เปรียบเทียบอย่างนั้นคร่าวๆเลยก็ว่าได้นะครับ Chet Baker นะครับ เริ่มชีวิตนักดนตรีจากการเป็นนักดนตรีในวงทหารในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็คือในปี 1946 ถึง 48 นะครับ เขาเล่นให้กับวง US Army หรือวงกองทัพสหรัฐที่ประจำการอยู่ในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี และพอปี 1948 นะครับ Chet Baker ก็ได้กลับมาอยู่ใน West Coast อเมริกา เขาอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ได้เรียนที่ El Camino College นะครับ แต่ก็เรียนได้แค่ปีเดียว พอปี 2 เขาก็ต้อง drop ออกไป สาเหตุที่ต้อง drop ออกไปนะครับ ก็เพราะว่าเขาจะกลับไปอยู่ในวงทหารอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างปี 1949 ถึง 1951 เขาก็กลับไปเล่นในวง Army Band ที่ประจำอยู่ในซานฟรานซิสโก แต่ก็ยังอยู่ใน West Coast นั่นแหละครับ และในปี 1951 นะครับ ชาลีปาร์เกอร์เขาก็มีทัวร์คอนเสิร์ตในฝั่งตะวันออกของอเมริกานะครับ Chet Baker นะครับ ก็ได้ไปเล่นด้วยกับชาลีปาร์เกอร์ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากลองฟังนะครับ ก็สามารถ search ว่าชาลีปาร์เกอร์ Chet Baker 1951 ได้นะครับ ในช่วงปี 1952 ถึง 53 นะครับ Chet Baker ก็ได้ไปเล่นในวงของเจอร์รี่มูลิแกนนะครับ ชื่อว่า Conanz Quartet นะครับ ซึ่งเบเกอร์ก็ได้เล่นอยู่ในวงนี้เป็นหลักในช่วงนี้นะครับ และในช่วงนี้ก็จะมีเพลงที่โด่งดังมากๆ และก็เป็นที่นิยมมากในตอนนั้น นั่นก็คือเพลง My Funny Valentine นะครับ ซึ่งเพลงนี้จะกลายเป็นเพลงหากินของ Chet Baker ในอนาคตด้วยครับ ในปี 1953 นะครับ Conanz Quartet วงก็ได้แตกนะครับ เนื่องจากเจอร์รี่มูลิแกนนะครับ ติดคุกเพราะว่าใช้สารเสพติด Chet Baker ก็ได้กลับไปทำวงต่อเป็นวง 4 ชิ้น แต่ในครั้งนี้ไม่ใช่ Conanz นะครับ แต่เป็นมีเครื่องก็คือเปียโน เบส กลอง แล้วก็ทรัมเป็ต และเขาก็ร้องด้วยในบางบทเพลงนะครับ บ๊อบวิทล็อกนะครับ จาก Chordless Quartet เขาก็ยังได้กลับมาเล่นเบสให้กับ Chet Baker บ้าง และเขาก็ยังได้มือเปียโน ประจำมาอีกหนึ่งคน คนนี้มีชื่อว่ารัดฟรีแมน มือกลองก็จะมีเปลี่ยนมามากมายครับ แต่ผมขอยก2คนที่สำคัญขึ้นมานั่นก็คือคนที่1ก็คือ แลรี่ บาร์กเนอร์ แล้วก็ชาลีแมนนะครับ ซึ่งมือกลองทั้งสองคนนี้ก็จะกลายเป็นมือกลองของบิล อีแวนส์นักเปียโนคนสำคัญในลำดับต่อไปครับ ในปี 1954 นะครับ Chet Baker ได้ออกอัลบั้มเดบิวต์เดี่ยวของตัวเอง ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกที่ได้ออกนะครับ ใช้ชื่อว่า Chet Baker Sings และในปีถัดมา Chet Baker ได้เดบิวต์ภาพยนตร์ ซึ่งเป็นการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของเขานะครับ มีชื่อว่า Hail Colosson นะครับ ในปี 1955 นะครับ Chet Baker ได้ทัวร์ที่ยุโรปด้วย แล้วก็ได้ออกอัลบั้มด้วยเช่นกันครับ ในปีต่อมานะครับ 1956 Chet Baker ทำอัลบั้ม Big Band พอปี 1957 นะครับ เขาก็ได้กลับไป reunion กับเจอร์รี่ มูลิแกนอีกครั้ง และได้ฝากผลงานในอัลบั้มที่มีชื่อว่า Reunion with Chet Baker นะครับ ซึ่งอัลบั้มนี้จะวางขายในปี 1958 นะครับ และในปีเดียวกันนะครับ Chet Baker ก็ได้ออกอัลบั้มขึ้นมาอีกหนึ่งอัลบั้มที่ชื่อว่า Chet Baker Sing It Could Happen to You นะครับ ซึ่งจากที่เล่ามานะครับ ช่วงครึ่งชีวิตแรกของ Chet Baker เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่าขาขึ้นของเขาเลยก็ได้นะครับ เขาได้ขึ้นแท่นเป็นมือทรัมเป็ตที่ติดชาร์ตจากการโหวตของคนดูในระหว่างปี 1953 ถึง 1955 จากนิตยสาร Metronome หรือนิตยสาร Downbeat Magazine นะครับ และเขานะครับก็ยังได้แชมป์มือทรัมเป็ตยอดเยี่ยมอีกนะครับ คือได้เรียกได้ว่ายุคนั้นก็คือเตะไมล์เดวิสและ ดิซซี่กิเลสปีไปด้วยเลยนะครับ ก็ถือได้ว่า Chet Baker นะครับเป็นชาวแจ๊สที่ได้รับความนิยมมากในช่วงนั้นเลยนะครับ แต่ด้วยปัญหาของยาเสพติดนะครับ นั่นก็คือเฮโรอีน ก็ทำให้การงานของเขาเริ่ม drop ลงไปด้วย หลังจากช่วงปี 1950 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ของ Chet Baker นะครับกับยาเสพติดของเขา ก็มีเหตุการณ์ peak ๆอยู่หลายช่วงเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นช่วงที่เขาไปยุโรปนะครับ คือเขาได้โดนเนรเทศออกจากประเทศเยอรมันและอังกฤษ และเขาก็ยังถูกจับที่ประเทศอิตาลีอีกด้วย และยังมีการนำทรัมเป็ตไปจำนำเพื่อนำเงินมา เสพเฮโรอีนด้วยนะครับ ในช่วงปี 1959 ถึง 1960 นะครับ พอเข้าปี 1960 ก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของ Chet Baker ไปเลยนะครับ ก็คือว่า Chet Baker นะครับได้โดนกระทืบจากกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ทุกคนก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดจากการที่เขาใช้ยาเสพติดด้วยแหละครับ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้ Chet Baker ได้เสียโฉม เสียฟันหน้า แล้วก็เสียทักษะในการเล่นทรัมเป็ตนะครับ ต่อมา Chet Baker ก็ได้ใช้เวลาการพักฟื้นหลายปีนะครับ เขาต้องกลับมาหัดทรัมเป็ตใหม่ แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นจนกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมอยู่หลายปี แล้วเขาก็ได้ออกอัลบั้มใหม่ขึ้นมาอีกครั้งในปี 1970 เป็นต้นไปนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ Chet Baker ก็ได้เสียชีวิตไปในปี 1988 ซึ่งมีอายุได้ 59 ปีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของ Chet Baker นะครับ ต่อมานะครับผมได้เลือกผลงานของ Chet Baker ขึ้นมาหนึ่งผลงาน ก็คือเพลง Bye Bye Blackbird นะครับ ซึ่งเพลง Bye Bye Blackbird เนี่ยครับแต่งโดย Ray Henderson และ Miles Dixon นะครับ ถูกตีพิมพ์ในปี 1924 โดย James H. Remix และเป็นครั้งแรกที่ได้ทำการ record จาก Sam Lanin Dance Orchestra นะครับ ในปี 1926 เพลง Bye Bye Blackbird นะครับ เป็นเพลงที่ใช้ทำนองไม่ซับซ้อน แล้วก็ฟังดูเพราะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมนำมาเล่นเนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชันของ Chet Baker ซึ่งอยู่ในบันไดเสียงคีย์ G flat major นะครับ โดยผมได้แกะ transcription ทรัมเป็ตโซโล่และแซกโซโฟนโซโล่นะครับ ก็คือทรัมเป็ตก็คือเป็น Chet Baker ส่วนแซกโซโฟนก็เป็น Jack Pelser ได้เล่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือไม่ครบถ้วนตรงไหน ก็ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอจากการรายงานในครั้งนี้ไปด้วยคลิปวิดีโอ transcription นะครับ ขอบคุณครับ